11 นาทีครับเราพักกันสักครู่แม่ค้าขายลูกชิ้นแกหิวข้าวอ่ะ
อืม
ตอนเที่ยงแกก็กินข้าวแล้วเดี๋ยวจะได้ขายลูกชิ้นต่อ
แล้วทำไมพัดกันอยู่นั่นน่ะ
ข้าวติดคอ
โอ้ย
โอ้กู้ภัยมาช่วยกันครับคุณผู้ชมฮะ
นะ
สมาคมการค้าสตาร์ทอัพไทยร่วมกับเครือข่ายพันธมิตร เปิดตัวโครงการสารานุกรมธุรกิจสตาร์ทอัพ มุ่งมั่นผลักดันและพัฒนาสตาร์ทอัพ ecosystem ของสตาร์ทอัพไทยให้แข็งแกร่ง เติมเต็มช่องว่างฐานข้อมูลกลางสำหรับธุรกิจสตาร์ทอัพเพื่อสร้าง community และ connection ระหว่างธุรกิจสตาร์ทอัพด้วยกัน
จะเป็นครั้งแรกที่เราจะรวมคนที่ทำสตาร์ทอัพเนี่ยมาไว้ฐานข้อมูลที่จะ public ให้คนได้รู้ว่าจริงๆแล้วมีสตาร์ทประมาณเท่าไหร่เอาฐานข้อมูลนี้ไปเชื่อมกับหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อให้เกิดการใช้งานอย่างเป็นประโยชน์กับหน่วยงานต่างๆรวมทั้งสตาร์ทอัพเราเนี่ยได้มีประโยชน์ในการมาลงข้อมูลด้วยครับผม